สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการที่เราจะมาขยี้ประเด็นร้อนกันแบบถึงแก่นเลยนะครับ วันนี้เรามีสถานการณ์ที่แบบ โอ้โห ดุเดือดมาก เหมือนละครเวทีฉากใหญ่เลย
ใช่ค่ะ เกิดขึ้นกลางโรงเรียนเลยด้วยนะคะ
ใช่เลยครับ ลองนึกภาพตามนะฮะ นักเรียนมุงกันเต็มไปหมด แล้วตรงกลางวงนั้นมีตัวละครหลัก 3 คนกำลังเผชิญหน้ากันในจุดที่แบบตึงเครียดสุด
เรื่องมันเปิดมาด้วยผู้หญิงที่ชื่อฉินชิงใช่ไหมคะ ที่จู่ๆก็ร้องไห้ออกมา
ใช่ครับ ร้องไห้แล้วก็กล่าวหาชายหนุ่มที่ชื่อเย่หยูแบบสาดเสียเทเสียเลย เอาล่ะครับ เรามาค่อยๆ คลี่คลายสถานการณ์ตรงนี้กันดีกว่า คือฉากหน้าเนี่ยมันดูเหมือนเรื่องรักสามเศร้าธรรมดาธรรมดาเลยนะ
แต่จริง ๆ แล้วมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ ถ้ามองลึกลงไปเนี่ย จะเห็นว่านี่คือการวางแผน เป็นเกมจิตวิทยาที่ใช้ฝูงชนเป็นเครื่องมือเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า เบื้องหลังน้ำตาของเธอเนี่ย มันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่
ใช่เลยค่ะ ฉากนี้มันไม่ใช่แค่การทะเลาะกันของวัยรุ่นธรรมดานะ แต่มันคือจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่เผยให้เห็นธาตุแท้ของตัวละครแต่ละตัวออกมาเลย พอเห็นคนเริ่มมุงดูเยอะๆ ก็เหมือนกับจุดชนวนระเบิดลูกใหญ่ขึ้นมาทันที
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มที่ประเด็นแรกกันเลย การแสดงของฉินชิงเนี่ยมันเริ่มต้นยังไงนะครับ ก็คือเธอร้องไห้ฟูมฟาย และเพื่อนที่ชื่อฮันเสเวียก็พยายามจะเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ย
อือหือ
แต่ฉินชิงกลับสะบัดตัวออก แล้วตวาดใส่ทันทีเลย แต่ที่น่าแปลกคือเธอไม่ได้ทำทันทีนะ เหมือนรออะไรบางอย่างอยู่
ถูกต้องค่ะ เธอรอจังหวะ นี่คือ keyword สำคัญเลย คือเธอไม่ได้อยากจะเคลียร์กับฮันเสเวียหรือเย่หยูแค่สองสามคน
แต่อยากได้ผู้ชม
ใช่ค่ะ เธอต้องการผู้ชม พฤติกรรมแบบนี้ถ้ามองในมุมจิตวิทยานะคะ มันคือการสร้างเวทีหรือ stage setting คือเธอรู้ดีว่าพลังของการกล่าวหามันจะรุนแรงขึ้นหลายเท่าเลย ถ้ามีสายตาคนอื่นจับจ้องอยู่
อ๋อ คือเปลี่ยนเรื่องส่วนตัวให้กลายเป็นเรื่องสาธารณะทันที
ทันทีที่เห็นว่าคนเริ่มมุงค่ะ
แล้วถ้าเธอก็โยนระเบิดลูกแรกลงมาเลย พอได้เวทีที่ต้องการปุ๊บ ก็ประกาศกร้าวว่าฮันเสวียเย่หยูเลือกฉันแล้ว ออกไปจากชีวิตเขาสักที
โอ้โห เป็นการสร้างเรื่องเล่าที่ชัดเจนมาก
ชัดเจนสุดๆ คือวางตัวเองเป็นผู้ถูกเลือก แล้วก็ผลักให้ฮันเสวียกลายเป็นมือที่ 3 ไปเลย
ซึ่งประเด็นนี้มันลึกกว่าแค่ความอิจฉาธรรมดานะคะ คือมันอาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าการโยนความรู้สึกที่ตัวเองรับไม่ได้ไปให้คนอื่น
ยังไงเหรอครับ
คือฉินชิงอาจจะรู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อยกว่าฮันสเวียมาตลอด แบบว่าฮันสเวียดู perfect ไปซะทุกอย่าง พอเธอทนความรู้สึกนี้ไม่ไหว ก็เลยสร้างภาพให้ฮันสเวียเป็นผู้แย่งชิง แล้วก็โจมตีภาพนั้นแทน
อ๋อ คือการโจมตีฮันเสวียจริง ๆ แล้วก็คือการโจมตีปมด้อยในใจของเธอเอง
ใช่ค่ะ มันเลยดูรุนแรงแล้วก็ไร้เหตุผลขนาดนั้น
มันมีคำพูดหนึ่งที่โอ้โหสนับสนุนเรื่องนี้ชัดมากเลยนะ ตอนที่ฮันเสวียถามว่าทำไมทำแบบนี้
อืม
ฉินชิงไม่ได้ตอบเรื่องความรักเลย แต่กลับตะโกนออกมาว่า
เพราะเธอสวย เพราะครอบครัวของเธอสุขสบาย ทำไมทุกสิ่งที่ดีจึงเป็นของเธอ
ใช่เลยครับ
นี่คือคำสารภาพโดยไม่รู้ตัวเลยค่ะ ว่าแก่นของปัญหาจริง ๆ มันไม่ใช่เย่หยูเลย แต่เป็นความรู้สึกไม่เท่าเทียมที่มันกัดกินใจเธอมาตลอด
โห พอเรามองในมุมนี้แล้ว พฤติกรรมของเธอก็ดูมีเหตุผลในตัวเองขึ้นมาทันทีเลยนะ
เย่หยูเลยเป็นแค่เครื่องมือที่เธอใช้ทำลายฮันเสวีย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์แบบที่เธอเกลียดชัง
ครับ
และในขณะที่ฉินชิงกำลังสวมบทบาทนางเอกผู้ถูกกระทำอย่างสมจริงเนี่ยนะ สายตาของเย่หยูกลับมองข้ามเธอไปเลย
ใช่ครับ และนี่คือจุดเปลี่ยนที่บอกเราว่า เย่หยูไม่ได้มองว่านี่คือเกมของชินชิงคนเดียว
เขารู้ว่าเธอเป็นแค่หมากตัวหนึ่ง
ถูกต้องครับ เขาก็มองข้ามหมากตัวนี้ไปหาผู้เล่นที่แท้จริงเลย ซึ่งก็คือโอหยางอยู่ที่ยืนดูอยู่เงียบๆในฝูงชน
อ๋อ เป็นการส่งสารไปหาโอหยางอยู่โดยตรงเลยว่า ฉันรู้ว่าเป็นฝีมือแก
แบบนั้นเลยครับ เหมือนบอกว่าเกมของแกมันตื้นเกินไป
การเผชิญหน้ากับโอหยางอยู่จึงเริ่มขึ้น แล้วก็นำเราไปสู่ประเด็นที่ 2 การปะทะกันของหลักฐานกับความเชื่อใจ พอโอยังอยู่รู้ตัวถูกจับได้ เขาก็ต้องรีบยกระดับเกมขึ้นไปอีกขั้นทันที
เขาไม่ได้มามือเปล่านะครับ แต่พกไพ่ตายมาด้วย
ก็คือกระดาษแผ่นหนึ่งที่เขาชูขึ้นมาแล้วตะโกนว่า ดูนี่สิ นี่คืออะไร
โอ้โห
วิธีที่เขาเปิดตัวหลักฐานชิ้นนี้ก็น่าสนใจมากนะคะ คือเขาไม่ได้อธิบายแบบใจเย็น แต่ใช้ความเกรี้ยวกราดเพื่อสร้างความตื่นตระหนก แล้วก็ชี้นำอารมณ์ของฝูงชน
เป้าหมายไม่ใช่เพื่อหาความจริง แต่เพื่อทำให้ฝ่ายตรงข้ามจมอยู่ใต้กองคำกล่าวหา
ใช่ค่ะ จนคนดูก็สรุปไปเองว่าผิดจริง
แล้วหลักฐานชิ้นนั้นมันก็ทรงพลังมากจริง
มันคืออะไรนะคะ
ๆ รายงานทางการแพทย์ครับ ที่ระบุชื่อของฉินชิง พร้อมกับคำว่า การตั้งครรภ์
แล้วก็การยุติการตั้งครรภ์
โอ้โห นี่มันเปลี่ยนเกมไปเลยนะ จากเรื่องรักสามเศร้าธรรมดาธรรมดากลายเป็นเรื่องอื้อฉาวที่อาจจะผิดกฎหมายด้วย
ใช่เลยค่ะ โอยังอยู่เปลี่ยนสนามรบจากเรื่องการนอกใจ ให้กลายเป็นเรื่องศีลธรรมและอาชญากรรมไปเลย
ในทันที
มันเป็นหลักฐานที่จับต้องได้ ดูเป็นวิทยาศาสตร์ แล้วก็ยากที่จะปฏิเสธต่อหน้าคนเยอะๆขนาดนั้น เขาไม่ได้ให้เวลาใครได้คิดวิเคราะห์เลย แต่ใช้ความตกใจของทุกคนเป็นเครื่องมือ แล้วก็ตอกหลิ่มสุดท้ายด้วยคำถามชี้นำที่ถามฉินชิง
เย่หยูบังคับให้คุณทำแท้งเหรอ
แล้วฉินชิงก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนอกจากต้องเล่นไปตามน้ำ
เธอตอบแค่คำสั้นๆว่าใช่
คำเดียวเลย แต่เหมือนเป็นคำพิพากษาเลยนะคะ
ฝูงชนนี้คือระเบิดอารมณ์ด่าทอเย่หยูทันทีเลย เรียกร้องให้ไล่ออกจากโรงเรียน
โอหยางอยู่คงคิดว่าตัวเองชนะขาดแล้ว
เขาเชื่ออย่างนั้นจริง ๆ ครับ แต่เขามองข้ามปัจจัยสำคัญไปอย่างหนึ่ง
ความเชื่อใจของฮันเซีย
ใช่เลยครับ ในขณะที่ทุกคนเชื่อหลักฐานที่เห็นตรงหน้า ฮันเซียกลับเลือกที่จะเชื่อในตัวตนของเย่หยูที่เธอรู้จัก
การที่เธอยืนกรานจับแขนเย่อยู่ไว้แล้วประกาศว่าฉันเชื่อในตัวเย่อยู่ มันคือการท้าทายเรื่องเล่าทั้งหมดของโอหยางอยู่เลยนะคะ
นั่นสิครับ ทำไมความเชื่อใจของเธอถึงแข็งแกร่งขนาดนั้น ทั้งๆที่หลักฐานมันก็ชี้ชัดขนาดนั้นแล้ว
นี่คือแก่นกลางของฉากนี้เลยค่ะ มันคือการปะทะกันระหว่างความจริงที่ถูกนำเสนอ กับความจริงที่สัมผัสได้หลอด โอหยางอยู่โกรธมากเพราะแผนของเขาตั้งอยู่บนฐานที่ว่าทุกคนจะยอมรับความจริงที่เขานำเสนอ
แต่ความเชื่อใจของฮันเสวียมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเขา
ใช่ค่ะ และมันคือรอยร้าวเดียวในแผนการที่ดูเหมือนจะสมบูรณ์แบบของเขา
แล้วเหตุการณ์ก็ดำเนินมาถึงจุดไคลแม็กซ์เมื่อผู้มีอำนาจอย่างอาจารย์ใหญ่กับคณบดีมาถึง
โอ้ยังอยู่นี่คือไม่รอช้าเลยนะคะ
รีบวิ่งเข้าไปเสนอเรื่องราวในเวอร์ชันของเขาทันที พร้อมยื่นหลักฐานเด็ดในมือ
นี่คือช่วงเวลาที่เย่อยู่จนมุมที่สุดแล้วจริง ๆ
เขาถูกเหยื่อยืนยันมีหลักฐานมัดตัว แล้วศาลเตี้ยก็ตัดสินเขาไปแล้ว
ใช่ค่ะ ทุกองค์ประกอบของการกล่าวโทษมันสมบูรณ์แบบมาก และนั่นก็นำเรามาสู่ประเด็นสุดท้ายที่น่าคิดที่สุด คือกลยุทธ์ของเย่อยู่
นั่นสิครับทำไมเขาถึงแทบไม่แก้ตัวอะไรเลย เขาดูนิ่งเกินไปมาก
อืม
ตอนโอวหยางอยู่กล่าวหา เขาก็แค่โต้ตอบเล็กน้อย ตอนเห็นรายงานแพทย์ก็แค่ขมวดคิ้ว แต่ไม่ได้โวยวายอะไรเลย มันเหมือนเขากำลังรออะไรบางอย่างอยู่
คือดิฉันมองว่ามันเป็นการวางแผนที่เยือกเย็นและเสี่ยงสูงมากนะคะ เย่อยู่เข้าใจในสิ่งที่เรียกว่าสงครามอสมมาตร คือเขาไม่สามารถสู้กับโอวหยางอยู่ด้วยวิธีการเดียวกันได้
เหมือนกับสำนวนที่ว่าอย่าไปเถียงกับคนโง่
คล้ายๆ อย่างนั้นเลยค่ะ การตะโกนสู้กับคนที่กำลังคลุ้มคลั่ง หรือพยายามใช้เหตุผลกับฝูงชนที่ถูกอารมณ์ครอบงำ มันมีแต่จะทำให้ตัวเองดูแย่ลง
การปฏิเสธของเขาในตอนนั้นจะถูกมองว่าเป็นการแก้ตัวของคนผิดทันที
ถูกต้องค่ะ ดังนั้นเขาจึงเลือกที่จะไม่เล่นในเกมของศัตรู การนิ่งเงียบของเขาก็คือการปฏิเสธที่จะลงไปในสนามรบที่อีกฝ่ายสร้างขึ้น เขาปล่อยให้โอวหยางอยู่และฉินชิง เล่นบทของตัวเองไปให้สุดทางเลย
เหมือนกับเขากำลังรอให้คู่ต่อสู้ทิ้งไพ่ทุกใบที่มีในมือลงมาให้หมดก่อน
ใช่เลยค่ะ เขาปล่อยให้คู่ต่อสู้สร้างโครงสร้างคำโกหกที่ใหญ่โตขึ้นมา เพราะเขารู้ว่ายิ่งโครงสร้างนั้นใหญ่เท่าไหร่ จุดที่เปราะบางที่สุดเพียงจุดเดียวก็จะยิ่งชัดเจนขึ้นเท่านั้น
และพอถึงเวลาที่เหมาะสม เขาจะโจมตีไปที่จุดนั้นจุดเดียว แล้วทั้งหมดก็จะพังลงมา
การพยักหน้าของเขาตอนที่อาจารย์ใหญ่มาถึงนั่นล่ะค่ะ มันไม่ใช่การยอมรับผิด แต่เป็นการส่งสัญญาณว่า เอาละนักแสดงทุกคนอยู่บนเวทีครบแล้ว ถึงเวลาเปิดม่านการแสดงของจริงเสียที
เป็นกลยุทธ์ที่ต้องอาศัยความมั่นใจในตัวเอง และความอดทนสูงมากเลยนะครับ
มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่เลยค่ะ เขาเดิมพันว่าความจริงจะแข็งแกร่งกว่าคำโกหก และเดิมพันว่าเขาจะหาจังหวะที่เหมาะสมในการพลิกเกม ได้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป
ดังนั้นเราก็มาถึงจุดที่สถานการณ์ค้างคาใจผู้ชมอย่างที่สุด ทุกอย่างดูเหมือนจะเข้าทางอูวหยางอยู่ไปหมด
หลักฐานทุกชิ้นชี้ไปที่เย่อยู่ แรงกดดันจากสังคมก็พร้อมจะพิพากษาเขา
ทุกสายตาจับจ้องไปที่เขาคนเดียว ซึ่งตอนนี้กำลังจะเผชิญหน้ากับผู้มีอำนาจตัดสินชะตาของเขาแล้ว
ใช่ค่ะคำถามที่ทิ้งท้ายไว้มันก็ใหญ่กว่าแค่ว่าเยอยู่จะรอดหรือไม่รอดนะคะ แต่มันชวนให้เราขบคิดในภาพที่กว้างขึ้น
ครับ
คือในยุคสมัยที่ข้อมูลข่าวสารแล้วก็หลักฐานต่างๆ เนี่ยสามารถถูกตัดต่อบิดเบือน แล้วก็นำมาใช้เป็นเครื่องมือเพื่อชี้นำฝูงชนได้อย่างง่ายดายบนโลกออนไลน์ เราจะแยกแยะได้ยังไงคะว่า อะไรคือความจริงแท้ และอะไรคือความจริงที่ถูกสร้างขึ้น
เป็นคำถามที่น่ากลัวเหมือนกันนะครับ
และมันก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามถึงพลังของความเชื่อมั่นด้วยค่ะ ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะสิ้นหวัง ความเชื่อใจของคนเพียงคนเดียวอย่างฮันเสือ จะมีน้ำหนักมากพอที่จะต่อกรกับคำตัดสินของคนหมู่มากที่ถูกชี้นำด้วยหลักฐานจอมปลอมได้หรือไม่
นั่นสินะครับ
นี่คือสิ่งที่น่าติดตามว่าบทสรุปของเรื่องนี้จะสอนอะไรเราได้บ้างเกี่ยวกับธรรมชาติของความจริงและสังคมมนุษย์ค่ะ